สวัสดีครับมาพบกับเกษตรทตเนาะเกษตรทตกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้ที่พาไปแวะเที่ยวบ้านวังกะทะเนาะครับบ้านวังกะทะก็อยู่ตำบลวังตะเฆ่เนาะครับ อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับผมก็ออกเดินทาง มาจากหนองบัวระเวเนาะครับมาถึงวังกะทะก็ยี่สิบกว่าโลเนาะพี่น้อง นี่ครับมาถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านวังกะทะแล้ว บ้านวังกะทะก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่หมู่บ้านที่ใหญ่มากครับแล้วก็ เป็นหมู่บ้านที่มีหลายหมู่นะครับในในหมู่บ้านเดียวนะครับ นี่ครับทางเข้ากะสิประมาณนี้เลย บางเที่ยอาจจะดวงดีนะครับถ้าฝนตกแห้งเขาอาจจะพ้อทะเลหมอกนะครับในโตของหมู่บ้านวังกะทะนะครับเพราะว่าบ้านวังกะทะนะครับ จะตามชื่อบ้านเลยพี่น้องจะมีภูเขาล้อมรอบเหมือนรูปกระทะเลยพี่น้อง แล้วตรงบ้านวังกะทะเนี่ยบางเที่ยเขาก็ที่ ได้เห็นทะเลหมอกนะครับจังปีที่แล้วนะเกิดทะเลหมอกอยู่บ้านวังกะทะนะครับแต่ว่ามันบ่มีมุมที่จะ ให้เฮาไปยืนเบิ่งนะครับต้องไปยืนเบิ่งที่พุ่นละเขาพังเหยนะครับเขาพังเหยจะเห็นครับเลี้ยวลงมาเห็น บ้านวังกะทะเป็นทะเลหมอกนะครับปีที่แล้วนี่ครับนี่คือบ้านวังกะทะนะครับ ทางซ้ายมือพอเฮาขี่เข้ามาจะเป็นวัดเนาะครับ นี่ครับ วัดจะอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็มีสนามบอลอยู่ข้างๆครับ นี่บรรยากาศทางเข้าบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้ สำหรับบ้านวังกะทะก็ที่ออกไปซอดปูนนะครับไปซอดได้หลายทางครับบ่ว่าที่เป็นบ้านโป่งนกนะครับออกไปทาง นายังกักนะครับออกไปเส้นพุ่นก็ได้พี่น้องนี่คือทาง ลัดอีกทางหนึ่งถ้าผู้ใดบ่สะดวกไปทางซับมงคลนะครับก็ เข้ามาทางนี้ได้เด้อพี่น้องเพื่อจะออกไปบ้านนายังกักออกไปเทพสถิตเนาะ สำหรับผมก็เที่ยวเส้นนี้ประจำนะครับ เพราะว่าที่เป็นหาเลาะเที่ยวบ้านจังซี่แหละครับแล้วก็ เลาะไปพุ่นน่ะเลาะๆทางเทพสถิตเนาะครับ หาเลาะหาเล่นไปเนาะครับมาเบิ่งบรรยากาศภาพมุมสูงเบิ่งบัดนี้พี่น้อง วันมื้อผมไปน่ะเป็นวันอาทิตย์เนาะครับเป็นบุญบั้งไฟบ้านเพิ่นพอดี แต่ว่าผมมีเวลาน้อยเลยเก็บภาพมาได้บ่ครบทุกมุมเนาะครับเพราะว่าบ้านวังกะทะนี่เป็นบ้านใหญ่แล้วก็ บ้านในหมู่บ้านก็หลายหมู่แล้วนะครับแล้วก็มีหมู่บ้านอีกรอติดพูนถนนหลักๆที่เขาขี่เข้ามาเนาะครับจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะครับ อยู่ติดทางดำทั้งทั้งนอกหมดนะครับอันนี้คือเขาเข้ามาข้างในตัวหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่เนาะครับ อันนี้ก็ถ่ายบ่ครบทุกมุมเพราะว่าผมมีเวลาหน่อยพี่น้องถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพ มาให้พี่ฝากน้องอีกเที่ยนึงเนาะครับอันนี้ก็ต้องขอโทษอภัยเพราะว่าเวลาหน่อยอีหลีครับงวดนี้ เลยเก็บบ่ได้ ครบทุกมุมนะครับทุกมุม ถ้าเก็บทุกมุมนี้ อาจจะมีรูปแล้วก็วิดีโอหลายกว่านี้นะครับต้องขอโทษอภัยสำหรับ ที่ทางบ้านวังกะทะเนาะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าไม่เดี๋ยวที่ ถ่ายมาให้ครบทุกซอกทุกมุมเนาะครับอันนี้ก็เก็บแบบนี้ไปให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะครับ กับบรรยากาศดีครับ เพราะว่ามีภูเขาล้อมรอบเลยสำหรับบ้านวังกะทะ เหมือนชื่อบ้านเลยนะครับ บ้านวังกะทะเนาะ เป็นบ้านใหญ่อีหลีครับ บ้านใหญ่ หมู่ผมก็อยู่บ้านนี้แหละครับ หมู่ผมก็อยู่บ้านนี้เนี่ยครับ เมืองบ้านเพิ่นรู้พี่น้อง บ้านใหญ่อีหลีครับ บ้านวังกะทะ เพิ่นน่ะภูเขาล้อมรอบเลยเด้อครับ หัวขี่เข้ามาเรื่อยๆเนาะครับ ร้านค้าร้านขายก็หลาย แล้วก็มีตลาดพร้อมเนาะครับ ในบ้านวังกะทะ แต่ก่อนผมมาเล่นบ้านหมู่ก็ยังบ่เจริญปานนี้เนาะครับ ยังบ่มีตลาดใหญ่ปานนี้ เดี๋ยวนี้มีตลาดให้ซื้อของซื้อหยังสบายบัดนี้ครับ นี่ มื้อนั้นก็เป็นงานบุญบั้งไฟบ้านเพิ่นพอดีเนาะครับ ที่ผมไป แต่ว่าบ่มีโอกาสได้อยู่เบิ่งบั้งไฟบ้านเพิ่นเนาะครับ มีเวลาน้อยอีหลี ท่านได้ได้เก็บภาพบรรยากาศเพิ่นจุดบั้งไฟมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะครับ นี่ ใกล้ถึงแล้วนะครับ หม้องจุดบั้งไฟเพิ่นก็น่าที่อยู่ทางวัดทางขวามือนี่แหละเนาะครับ อันนี้ผมก็บ่แน่ใจเนี่ยครับ นี่ เป็นบุญเป็นงานอยู่ทางนี้แหละผมได้ยินเสียงอยู่ นี่ผมก็มาเก็บภาพมุมสูงให้พี่ให้น้องเบิ่ง บ่รู้ว่าฮ้านบั้งไฟเพิ่นอยู่มุมใดน้อเนี่ยครับ เหลียวบ่เห็น นี่ครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมื้อเป็นบุญบั้งไฟมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับ เอฟ ซี บ้านวังกะทะเนาะครับ ให้เบิ่งเอาเด้อครับ มีผู้ใดอยู่ในงานเนี่ยก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่แล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะเด้อครับ มื้อวันอาทิตย์ ผู้ใดไปบุญบั้งไฟบ้านวังกะทะแน่ หรือว่าผู้ใดอยู่บ้านวังกะทะก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้แน่ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำแน่ครับ ถ้ามีโอกาสรอบต่อไปเดี๋ยวที่เก็บหลายๆมุมนะครับ หลายๆมุมมาฝากพี่ฝากน้องสำหรับ เอฟ ซี บ้านวังกะทะ ก็ย้ำอีกเที่ยนึงครับ บ้านวังกะทะก็อยู่ตำบลวังตะเฆ่นะครับ อำเภอ หนองบัวระเวนะครับ จังหวัดชัยภูมิครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ ยี่สิบกว่าโลจากละเวไปเนาะ นี่คือภาพบรรยากาศมุมสูงนะครับ สำหรับคลิปต่อไปที่บ้านไปบ้านใดก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับ
ผาหินสูงสุดเสียดฟ้า หนุ่มๆยืนอยู่หน้าผา ลมเย็นพัดมาละหำหดหำหด คนเอิ้นว่าผาหำหด หนองบัวระเวยังมีแหล่งท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวทุ่งบัว